สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ทุกท่านนะครับในคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่ผมอยากจะทำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นคลิปการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมของที่จะไป ในงานแข่งหมากรุกที่โคราชในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะพอทราบกันแล้วไม่ว่าจะจากทางแฟนเพจหรือจากในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับผมก็ประกาศชัดเจนนะว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้วันที่ สิบเจ็ด และสิบแปดเนี่ยผมไปที่โคราชถ้าคุณผู้ชมไม่ติดธุระอะไรแล้วบ้านอยู่แถวนั้นอยากจะไปลองเที่ยวดูอยากจะไปแข่งหมากรุกหรืออยากจะไปพบเจอฆราวาสผู้ใฝ่รู้ตัวจริงตัวเป็นๆก็สามารถไปได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้ไปนะครับก็รอชมไลฟ์สดได้นะครับเพราะช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้จะไปถ่ายทอดสดตรงนั้น อ่ะทีนี้ ผมเนี่ยอยากจะทำไลฟ์สดเกี่ยวกับการแข่งหมากรุกไทยมานานแล้วเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่มีไอเดียเยอะแล้วก็อาจจะเสนอคนอื่นไปเยอะมากนะครับแต่ว่าเอ้ยเราไม่เคยได้ลองทำดูจริงๆสักทีผมเนี่ยมีไอเดียจากพวกหมากรุกสากลหมากล้อม เอ่อหลายๆหมากนะครับแล้วเราเอามาประยุกต์ประรวมกันว่าเอ้ยถ้าทำแบบนี้มันจะทำได้หรือเปล่าผมเชื่อว่าการไลฟ์ครั้งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะมันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการไลฟ์การแข่งขันหมากรุกไทยกันเลยนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมอ่ะมาดูกันก่อนว่าผมเนี่ยเตรียมอะไรไปบ้างก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่ให้เรายืม ของเหล่านี้มานะก็คือกล้อง Logitech ซี เก้า สอง สอง จัดมาเลยสองตัวนะคุณผู้ชม ซี เก้า สอง สอง ถ้าในบรรดากล้องเว็บแคมก็แนะนำ ซี เก้า สอง สอง ถ้าเกิดว่ามีงบขึ้นมาอีกสักหน่อยก็แนะนำ บี โอ บี โอ เป็นตัวที่แพงและดีครับก็ตัวประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทแต่ ซี เก้า สอง สอง ตัวนี้ก็อยู่ที่ตัวละ สามพันห้าร้อย มีสองตัวนะนี่ก็ของบุรพาพยัคฆ์ครับ อันนี้ budget ส่วนตัวผมเองก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นสายต่อ ต่อกล้องต่อจอต่อคอมพิวเตอร์ อันนี้ห้าเมตรนะครับอันนี้เป็นเส้นสำรองแต่เส้นหลักคือตัวนี้ครับ ตัวยาว กี่เมตรวะสิบเมตร สิบเมตรอันนี้ก็ใช้สำหรับ งานหลักของเรานะ คือไอตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยเราจะถ่ายสองจุดก็คือจุดที่เป็น ข้างกระดานและจุดที่เป็น ผู้บรรยายนะครับแล้วถ้าเกิดว่า ใช้ไอ้ตรงนี้แล้วตรงไหนถ่ายกระดานล่ะอ่ะก็ต้องใช้กล้อง mirrorless ถ่ายกระดานมันก็จะได้ภาพและคุณภาพที่ชัดมากๆนะครับคุณผู้ชมทีนี้การไลฟ์เนี่ยถ้าไปไลฟ์ใกล้ๆผู้เข้าแข่งขันมันอาจจะเป็นการ spoil มากเกินไปผมเลยต้องเลือกใช้สายที่ค่อนข้างยาว เอาจริงๆนะคุณผู้ชมผมเคยอัดแต่ในห้องอัดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้สายยาวไงเมตรเดียวก็ได้เมตรครึ่งก็ได้แต่ทีนี้พอไปอยู่ไกลๆเนี่ยมันจะมีในเรื่องของสายว่าเอ๊ะมันควรต้องยาวกี่เมตรอ่ะคุณผู้ชมอาจจะงงใช่ไหมว่ากล้องเว็บแคมเฮ้ยไปต่อกับอะไรนี่ไงต่อกับนี้ สายยาวสามสิบเมตรแม่เจ้าผมไม่รู้มาก่อนเลยนะว่ามันมีเส้น ยู เอส บี แบบยาวสามสิบเมตรแล้วผมไม่เชื่อด้วยว่ามันจะต่อออกแต่ประเด็นคือมันต่อออก ต่อออกด้วยคุณผู้ชมแบบเอ้ยดีมากเลยฮะเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถส่งภาพจากระยะไกลได้ก็อย่างที่บอกถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไลฟ์ครั้งนี้จะเป็นไลฟ์ที่ปฏิวัติวงการ ไลฟ์แข่งหมากรุกไทยได้เลยนะคุณผู้ชม มันจะเป็นอีกหนึ่งคุณภาพผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมก็ลองติดตามกันดูด้วยแต่ของที่เตรียมไปมันยังไม่หมดแค่นั้นคือเตรียมไปเยอะมากๆคุณผู้ชมมาไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นไมค์ที่ใช้นะครับก็คือไมค์ Blue Yeti Studio นะครับไมค์ Blue Yeti Studio ก็คือตัวที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นกล้องเว็บแคมที่ผมใช้นะแต่ผมไม่ได้เอาไป ก็มีตรงนี้อีกหนึ่งตัว นี่ฮะอันนี้เป็นตัวเด็ดเลยฮะสำหรับการ live stream ก็คือ Elgato Stream Deck Elgato Stream Deck เนี่ยมันช่วยในการกดอัดกดหยุดเปลี่ยนหน้าจอใส่เพลงทุกอย่างเซตไว้อยู่ในนี้หมดดูไลฟ์สดมีคนดูกี่คน อะไรพวกนี้นะครับมีค่อนข้างมีประโยชน์มากสำหรับการไลฟ์นะ ถัดมาครับตรงนี้ก็จะเป็นกล้องที่ผมใช้นะเราก็จะยิงลงไปที่กระดานหมากรุก โดยที่ไม่ให้มันรบกวนผู้เข้าแข่งขันนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีราวๆนี้แหละแล้วก็มีอันนี้ตัวหนึ่งคือ card capture card capture คือตัวส่งภาพ ให้กล้องกับ คอมพิวเตอร์รู้จักกันนะ สุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมก็ขอฝากผลงานใหม่ๆของช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ไว้ในอ้อมอกของมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับแล้วไปเจอกันในวันงานละกันแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกไปเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศที่ผม ถ่ายไว้ให้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ